มาตามต่อกับเสียโมอีกคลิปหนึ่ง ถอยอีกไหมลูกพี่ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ยังยังไม่ไปไหนยังอยู่กับ เจ้าฮุนไดอยู่ ยังซ้อมอาการอยู่ ตามซ้อมอาการอากาศร้อนๆอย่างนี้แกจะร้อนแกจะ อืดจะอู้ไหม แต่เป็นสาวจีนคงพักไปแล้วเด้ออากาศร้อนแบบนี้ มีอยู่สองคันเด้อ เจ้าร้อยเจ็ดห้ากับเจ้าสองสี่ เจ้าฮุนได หนึ่งหกศูนย์ แอล ซี control ด้วย อาจารย์อุ้ม ไม่มีลมผ่านเลยนะพี่น้องนะลมไม่มีเลยแดดล้วนๆเลยวันนี้ ดีหน่อยผมมีร่มมาด้วย แต่ถ่ายคลิปทุกวันนี้ต้องพกร่มไปด้วยเด้อนะ จะถ่ายดู ต้องพกร่มมาด้วยไม่งั้นไม่ไหว แดดทุกวันนี้ แดดทุกวันนี้บ่สี่สิบ เกือบจะถึงห้าสิบองศาแล้วแดดนะแดดเมืองไทย ขนาดยังไม่ถึงเดือนสี่เดือนห้าเด้อ อ่ะดูรถแมคโครกันต่อ อ่าจัดไปเลยเจ็ดตัก คันนี้ คันนั้นเอาห้าตักพอคันนี้เอาเจ็ดตัก เพราะคันนี้มันแรงนะ ไม่ต้องห่วงไม่ได้จ้างลูกน้องขับขับเอง ลงชั้นที่สองนะพี่น้อง ชั้นบน สระลูกนี้ก็กว้างประมาณสัก สามสิบได้สามสิบยาวสี่สิบเมตรได้มั้ง กว้างสามยาวสี่ประมาณนี้ แต่ทำเป็นสองพัก พักบนพักล่าง เดี๋ยวเราต่อไปก็คงมีพักผ่อน ใส่ให้มันเสมอจงอางเลยนะลูกพี่นะลูกพี่อุ้มนะยังไม่พอนะ นะ ใส่อีกลูกพี่แกว่ายังไม่พอ เมื่อกี้แกโชว์สเต็ปความแรงให้ดูเฉยๆรอบนี้ใส่ธรรมดาแกว่า แกไม่ลั่นบ่อนะ อืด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 เฉยๆนี่ มันทำแรงไม่ได้เดี๋ยวแหนบหัก ดินมันนุ่มๆ อย่าถอนตอนะลูกพี่นะ ไปแกว่าแค่นี้ชันกว่านี้ก็ขึ้นมาแล้วแกว่า อ่ะมาดู จะร้อยเจ็ดห้ากันมั่ง มามาน้องอย่าช้าถอยเนิบเนิบเนิบอยู่นั่นแหละ อืมอย่ามัวแต่ย่อง รีบถอยมาใส่รีบไป พวกแกจะได้เบิกเงินเร็วๆ ทำเสร็จเร็วก็ได้ตังค์เร็วเด้อ อืม พอแล้วจ่าดุมไม่ต้องทำดีขนาดนั้นหรอก รีดอะไรนักหนา เดี๋ยวน้ำมามันก็ไม่เห็นหรอก พวกนี้หรือกลัวส่งงานไม่ได้ อันนี้ชั่วโมงทำงานดูไม่เป็นนะเดี๋ยวจะไปถามอาจารย์ดูไหมแกดูเป็นไหม ไอ้น้องคนขับคนก่อนนะถามชั่วโมงทำงานกี่ชั่วโมงน้องบอกไม่รู้ ดูดูไม่เป็น ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกชั่วโมงทำงาน จะทำอะไรอาจารย์นุ่นทำไมทำไมไม่ตักดินใส่รถสักทีโอ้ยเจ้านี่ เจ้าไม่ร้อนบ่ รถเจ้าไม่มีแอร์แล้วเจ้าไม่ร้อนบ่ มันมีหินเลยนะข้างล่างพี่น้องตรงนั้น หินอยู่เจ้าหินสั่นหินบ่เลิกนะสั่นหินประมาณจัก <coughs> สั่นหินประมาณจักยี่สิบเซนนี่แหละ เอาเอาเป็นมัน เอาเป็นเสียงซับเนาะพี่น้องบัดนี้ไม่ต้องเสียงในฟิล์มเอาเสียงซับบัดนี้ เราเสียงในฟิล์มแล้วมันจะ คืออาอาดเพียงหน่อย จัดมาบุ่มคือเก่าแหละเราเราตีดินมันแตกไปก่อนแล้วว่ามันก้อนไง ตีมันก้อนไงไอ้มันตีว่าแตก ตักมาก้อนไงเดี๋ยวเทยาก อ๋อ ถอยมาแกว่า ไม่ต้องถอยไปน้องเขาดึงดินมากันไทยฟ้าไทยตัวมักระเบิด มันมัก ฟ้าไทยระเบิดรถตัวนั้นต้องไปทำใหม่เด้อ ต้องไปเฮ็ดใหม่ฟ้าไทยมัน ถ้าเป็นแบบนี้ดินเปียกๆใส่บ่ได้ได้ไหลถิ่มเบิด ไหลใหญ่หากทางของไปบ่ได้เท่าไหร่บาดนี้ บ่มีหินหินเออมีอยู่หินแต่ว่าหางบ่เลิกส่วนมากสิเป็นดินดินเหลืองๆดินเป็นดินดาดดินเหนียวเห็น ปูดๆเก่าๆอยู่ เดี๋ยวจะไปหามุมมุมใหม่พี่น้องจะไปมุมฟังหุ่นอยู่ เพราะนี่บ่เห็นรถบืนหม้อมันเลย เท่บ่ไกลเด้ ตรงที่ที ทางเขาที่ซุ่มให้เบิ่ง โอเคต้องรถไถอยู่นี่ รถไถจอห์นเดียกำลังดันอยู่พุ่นมันที่เห็นบ่ มองซื้อป้ายทางเขา เนี่ยแล่นมันบ่ไกล ซุ่มสองเท่าสามเท่านี่ยังเห็น เดี๋ยวประมาณนี้พอ ตักบุ่มแบบนี้ สี่ตักกันเป็นงานเที่ยวพ่อได้นี่งานเที่ยวพอดีเลยสามตักนี่รู้เรื่องเลยงานเที่ยว สามตักบุ่ม ที่เฮ็ดบ่เร็วเด้แต่ว่าก็เฮ็ดจัดหนักนะแต่ละอุ้มแต่ละตักแบบเต็มๆอุ้มเลย ลองฟังเสียงเครื่องเขาก็ได้ เขาก็ได้พูดละสองเที่ยวสามเที่ยวแต่เบิ่งอีกจักหน่อย อาการสิเปลี่ยนบ่อาการอาการอาการโหลดสิมาบ่ อาการโหลดมากกะ เปลี่ยนกองเด้อเสียวเด้อ เปลี่ยนกองมันเด้อ ผมก็ว่าไปซั่นละว่าตาม ตามหมู่เขาว่ามาว่า เดาๆไปซั่นละ เปลี่ยนกองเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกบ่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ แต่มื้อนี้กระบอกบ่ใหม่เลย แกนแกนแกนโชคเศร้าดำแล้วไป เบาๆน้องอย่าออกตัวแรง ว่าถ่ายต้นบ่ดี เป็นดินเน้นน่วมก็นี่นี่ต้องใช้สิบ่ไหวเด้อ ร้อยเจ็ดห้านี่หนืด มันจะไม่ค่อยสู้หนืดเนี่ยเหยียบหน่อยไอ้น้อง เหยียบทรงมันหน่อย เหยียบแห้งบ่ได้เลยดินไหลออกเบิด แบบนิ่มๆมามามาเสียวมาถอยมาเจ้า แกจะไปจ็อบงานนอกด้วยเด้อ คุณโมเนี่ยงานแกก็มีแกไปจ็อบงานนอกด้วย พอได้ค่าปลาทูแกว่า งานในบ่อว่าหลายเราก็สิไปหาแลนจ็อบทั้งอื่นส่วนมากก็สิเอารถแมคโครลงบ่อเป็นไรลูกพี่ เป็นไรลูกพี่จอดทำไมมันร้อนบ่ ว่าเป็นยังไง เริ่มเปิดประตูแล้วไม่ไหวแล้วแกว่า เริ่มถอดเสื้อแล้วเด้อ เป็นไงลูกพี่ <laughs> อ๋อมันเป็นไรอะไรไปงัดมัน อืม เมื่อกี้นุ่งเสื้อแขนยาวเลยตอนนี้ถอดเสื้อแขนยาวแล้วอีกหน่อยต้องถอดเสื้อเขียวแล้วมั้ง มันร้อนเนาะ ลมมันไม่ผ่านเนี่ย มันอยู่ทั้งไต่ก้นบอนบ่ผ่านลมบ่ผ่านบ่คือบ่คือเขาหลวงจริงๆนี่พอ เปิดประตูซอยแน่ยังซอยได้เนี่ยนี่อยู่ก้นบ่อมันลมบ่ผ่าน เป็นไรลูกพี่ เติมคันเร่งบ่ อ่าเติมคันเร่งยังหน่อย เสียงเปลี่ยนแล้วเด้อ เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องใช้เป็นสองขีดบัดนี้เริ่มเป็นทาเป็นสามขีด แต่ยังโหลดจะกลายเป็นสี่ขีด เนี่ยเสียงเครื่องมัน เริ่มเริ่มห้อนเริ่มอาการเสียงเริ่มเปลี่ยน แต่ว่าอาการโหลดผมบ่มีแต่ว่าเสียงเครื่องอยากเปลี่ยนเปลี่ยนแน่หน่อย หรือว่าจะหรือมันดังแนวนี้บ่พี่น้อง เสียงเครื่องมันตั้งดังแนวนี้ติ มันคนมโนไปหลายติ มันก็มโนไปเองว่าเนาะ คอยนักมโนนักพากผู้หญิงไง เสียงเครื่องรถเป็นตั้งดังแนวนี้ไปหาบอกว่ารถเป็นจังซั่นจังซี่ โอ้ มักจะลีลาตักดินของจานอุ้มนี่เลย ไปจัดหนักจัดหนักคู่บาทเลย บ่มีบาทบ่เต็มก็บาทเต็มเต็มบาทจัดหนักหนักเลย ใจว่าซาแต่สั่วเนาะว่าไง ของแรงสิปิดท้ายคลิปตลอดเลยของแรงนี่ ไม่ได้เริ่มเปิดคลิปของแรงจะอยู่ท้ายคลิป มาจัดเต็มจักเจ็ดโปแปดโปในบ่ลูกพี่มันบนว่างบ่ อ่ะ ดินมันก่อนไงพี่น้องมันไอ้ ดินเป็นก้อน ไป ไปเสียชั่วโมงไปพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะสงสารรถ อ้าว เออ เราต้องเติมคันเร่งหน่อยเด้ เราทำนิ่มไม่ได้เด้ มันหนัก คนตุยๆเนี่ย จะโชว์พลังนะจะโชว์พลังแบบไม่ต้องเหยียบขึ้นแบบเนิบๆนิ่มๆด้วย เติมหน่อยลูกพี่ เติมหน่อยลูกพี่ เติมคันเร่งหน่อยๆนะ จะจวดๆไม่จวดนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะกับเจ้าฮุนได คลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อน ที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะร้อนอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เปิดประตูแล้วนะลูกพี่แกนะมันร้อนทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้ามีถ้ามีแอร์ก็จะดีหน่อยนะดูลีลาลูกพี่แกนะ นี่